สั้นเรื่อง รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี คุณยายคะ หนูไปเรียนก่อนนะคะ อืมๆได้ได้ได้ เธอก็ไปเรียนของเธอสิ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย ตั้งแต่เล็กจนโตฉันยังจำได้ ดั่งใจ คุณยาย มีแต่ตี กับตี บ่นกับบ่น เวลาฉันทำอะไรที่มันเจ็บปวด อย่างเช่น ฉันจักรยานล้ม คุณยายก็จะตีฉัน ฉันไม่รู้ว่าฉันทำอะไรผิด เฮ้ย เหนื่อยจัง นี่ทำกระเป๋าหล่นนี่นา เก็บก่อนดีกว่า ถ้าไปสายมีหวังโดนคุณครูตีก้นแน่เลย ถ้าคุณยายเห็นนี่ตีซ้ำรอยแน่นอน สวัสดีค่ะคุณครูวันนี้หนูมาสาย มาสายหรอกหรอ งั้นก็ไปนั่งที่นะ ถ้าเธอมาสายวันอีกวันพรุ่งนี้ ฉันจะให้เธอไปกระโดดตบสามสิบรอบ ขอโทษค่ะคุณครู พอดีว่าเมื่อคืนหนูอ่านหนังสือดึกนะคะ อืม ครั้งนี้ฉันก็ถูกด่า เพราะว่าคุณยายสั่งให้ฉันอ่านหนังสือ เหนื่อยจริง อ้าวนักเรียนทุกคน เมื่อวานนี้สอบไปเป็นยังไงบ้าง วิชาครูเป็นยังไง ถ้าตกต่ำมานะ ครูจะตีให้ก้นลายเลย เออ ทำยังไงดีวะเพื่อน ฉันน่ะก็ทำคะแนนไม่ค่อยดี เออเหมือนกัน เฮ้ย คะแนนไม่ดีหรอ หืม นักเรียนทุกคน ถ้าใครคะแนนไม่ดี ก็หันทบทวนบทเรียนมากนะ ก็สำหรับวันนี้นะจ๊ะ คุณครูนะจ๊ะ ก็จะให้นักเรียนทุกคนจดบนกระดาษนะ จดให้หมด จดให้หมด จดไม่หมดนะ ต้องรีบจดให้หมดเลย ใครนั่งเหม่อลอยหรือใครที่ลืมเอาหนังสือมานะจ๊ะ ให้ ให้รีบกลับไปทำที่บ้านนะตอนเที่ยงนะ หรือเธอคุณพ่อคุณแม่ให้มาส่งก็ได้ เพราะว่าบ้านไกล บางคนก็บ้านไกล อย่างเช่นหนูผมสีแดง อยู่บ้านไกลเลย อยู่บนหุบเขาอะจ้าทำไงดีเนี่ย ใกล้จะวิชาต่อไปแล้วอะทั้งสองคนเดินไปอย่างเพลิดเพลิน โดยไม่รู้อะไรเลย ฉันว่าน่าจะสนุกน่าดูเลยเนาะ ใช่ใช่ใช่ ฉันไม่เคยออกมากินข้าวกับเพื่อนสนิทแบบนี้เลยอะ วันๆก็ถูกดุ คุณยายก็ดุฉันซ้ำๆบ่อยๆ ฉันไม่รู้ไปทำอะไรให้คุณยายโกรธ ให้คุณยายไม่ชอบ ฉันก็เหมือนกันนะ แต่ว่าฉันก็ไม่ถึงขั้นต้องตี แค่บอกเฉยๆอะจ้ะ จริงเหรอ ไปนั่งกินอาหารกันดีกว่าเรา
ไม่รู้เป็นไร
อร่อยจัง เธอไม่กินหรอ
เป็นไร
กำลังจะกินอยู่จ้า กินพิซซ่าอร่อยมากๆ เอ๋ แต่ฉันว่าเหมือนฉันลืมอะไรบางอย่าง ลืมอะไรอ่ะ ช่วยคิดหน่อยสิ คิตตี้ ได้ได้ได้ เดี๋ยวฉันขอคิดก่อนนะ เธอก็ลืมอะไรอ่ะ ฮะ นึกออกแล้ว เธอ ลืมกระเป๋านักเรียน อะไรนะ กระเป๋านักเรียนเหรอ ให้ตายเธอ ทางด้านของเด็กของคุณพ่อของอีกเพื่อนบ้านหนึ่ง เฮ้ย วันนี้ลูกฉันจะกลับหรือยังเนี่ย ต้องไปดูแล ถ้าไม่กลับเนี่ย จะเป็นยังไงเนี่ย เฮ้อ สงสัยจะกลับแล้วสินะ กลับกันหมดแล้วนี่นา งั้นเราไปดีกว่า ลูกเราคงจะไปเม้าท์มอยกับเพื่อนๆอยู่ละมั้ง โห คนกลับบ้าน ก็น้อยไม่แพ้กันนะเนี่ย สงสัยกำลังจะทำอะไรอยู่นะ เอ๋ นั่นนี่มันกระเป๋าใครเนี่ย เออ อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ มีอะไรหรอครับว่าเมื่อเช้าผมบอกให้พ่อมารับที่บ้านเพื่อนอ่ะ ผมยืนรอตั้งชั่วโมงแล้ว นึกว่าคุณพ่อไปไหนมา อ๋อ นี่ ถ้าเมื่อเช้าอ่ะ ถ้าตอนเช้าอ่ะ ลูกเห็นหนูรัตดา ฝากเอาไอ้นี่ไปคืนรัตดาด้วยนะ อ๋อ ได้เลยครับ มากลับบ้านเถอะลูก นี่ก็ค่ำมืดแล้ว ตั้งสี่โมงแล้ว ก็จะหนึ่งทุ่มแล้วล่ะ ครับ ไปดู
ยังครับ
หนึ่งสองสาม
ยังครับ
อืม ให้ฉันแบบว่าดอนหนูล่าได้ แกจะเสียวก้นอ่ะ โอเค จะเกิดอะไรก็เกิดเถอะ ประตูเปิดแล้ว
ยังครับ
สวสสสสวัสดีค่ะ คุณยาย อ้าว วันนี้พาใครมาเนี่ย เออ พอดีว่า เออ เออ อะไร พอดีว่า แม่หนูจ๊ะ ลูกหลานยายเป็นอะไร เออ พอดีว่า หลานคุณยาย ลืมกระเป๋าไว้ที่โรงเรียนค่ะ อะ อะไรนะ นี่ แกหมายความว่ายังไง ฮึ หนูผิดไปแล้วค่ะคุณยาย อย่าทำโทษหนูเลยนะคะ มันกราบแต่ก็ไม่หายหรอกนะ มา มาให้ฉันเตะ หนูขอโทษค่ะ คุณยายหนูผิดไปแล้ว
ผู้หญิงพูดอะไรนะ ผู้หญิงพูดอะไรนะ ผู้หญิงพูดว่าอะไรนะ พูดอะไรนะ ป๊าป๊า
อย่าทำกับ หนู อย่าทำกับหนูแบบนี้เลยค่ะ คุณยาย หนูกลัวแล้ว แกไปไหนมาไหนไม่บอกฉัน ก็หนูกลัวคุณยายดุนี่นะ ฉันจะดุแกแต่แกก็รู้ว่ามันไม่ควรไป นี่แน่ ตั้งแต่เล็กจนโตฉันเลี้ยงดูแกมาอย่างดี แล้วทำไมแกถึงได้ ฉันจะตีให้หนักกว่าเดิม คิดถึงพ่อกับแม่จัง คุณยายดุมาก ฉันไม่ชอบคุณยายเลยอะ อะไรอะไรก็มีแต่ดุดุดุ พอทำอะไรผิดก็โกรธ ฉันนี่ผิดหลายอย่างจริงๆเลยนะ คืนนั้น ลัดดาเลยได้ร้องไห้ พ่อจะเอาไปคืนหนูลัดดาละกัน มืดละ เออ สวัสดีครับ มีอะไรล่ะ ผมเอากระเป๋ามาคืนหนูลัดดาล่ะครับ เอาเหรอ ฉัน อ๋อ ขอบใจมาก ตอนหลังพักผ่อนนะ เฮ้ย หลานฉัน เมื่อไหร่จะโตเป็นสาวนะ จะได้เข้าใจว่าฉันทำไมถึงต้องตี ทำไมถึงต้องทำอะไรแบบนี้ เมื่อลัดดาได้ยินคำเหล่านั้น เธอก็ได้เข้าไปแอบฟังใกล้ๆ เธอนั่งฟัง เธอ ไม่ได้นะ แล้วนี่คุณยายฉันหายไปไหนอะ หายไปแล้ว เฮ้ย มาใครด่ะ ใคร เมื่อกี้ฉันเห็นคนนะ แต่ไม่รู้ตอนนี้มันหายไปไหนแล้ว ใครอะ เมื่อกี้แกเรียกไปไหนแล้ว เขาก็ได้วิ่งตามหาหญิงสาวปริศนาคนนั้น แต่ไม่ว่าจะวิ่งเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ อะไรกัน เมื่อกี้เห็นคนแวบๆ แต่ไม่รู้หายไปไหนแล้ว สงสัยฉันตาฝาดเอง ไปดีกว่า เรา หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครได้เคยพบเห็นลัดดากับคุณยายเลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ